กราบสวัสดีเจ้า สวัสดีป้อแม่ปี้น้องตำบลบวกค้าง ตี้ฮักแล้วก็เคารพทุกๆ ท่านนะเจ้า วันนี้มาปะกับเสียงไร้สายนะเจ้า กับรายการบวกค้างนิวส์ ผ่านทางรายการนะเจ้าของทางเทศบาลตำบลบวกค้าง ตลอดจนผ่านทางเสียงไร้สายนะเจ้า ของเทศบาลตำบลบวกค้าง ซึ่งเฮาจะมีนัดปะกั๋นนะเจ้าทุกวันอังคาร วันนี้ตรงกับวันอังคารตี้ 1 เดือนพฤศจิกายน 2565 นะเจ้า วันนี้ถือว่าเป๋นวันแรกนะเจ้าของเดือนพฤศจิกายนนะเจ้า ซึ่งในเดือนนี้นะเจ้า เฮาก็มีกิจกรรมมากมายตวยกั๋น โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะเจ้า ในช่วงของเทศกาลวันลอยกระทง หรือว่าลอยกระทงยี่เป็งนะเจ้า ซึ่งทุกๆ ปี๋นะเจ้า เปิ้นก็จะมีก๋านจัดงานนี้ขึ้นมา โดยตำบลบวกค้างของเฮานะเจ้า เฮาก็จะมีในส่วนของกิจกรรมวันยี่เป็งนั้น เฮาจะมีนะเจ้า ต๋ามวัดต๋ามวาต่างๆ บ่ว่าจะเป๋นก๋านเทศน์นะเจ้า แล้วก็รวมไปถึงก๋านประดิษฐ์โคมนะเจ้า หรือว่าก๋านจุดหางประทีปต่างๆ นะเจ้า เจ้า สำหรับในวันนี้นะเจ้า มาปะกับรายการบวกค้างนิวส์ในวันอังคารตี้ 1 พฤศจิกายนนะเจ้า วันนี้เฮาก็มีข่าวสารมากมายตวยกั๋นเนาะ ตี้จะมาอู้เอิ้นประชาสัมพันธ์ สำหรับป้อแม่ปี้น้องของตำบลบวกค้างนะเจ้า ตลอดจ๋นป้อแม่ปี้น้องตี้ติดต๋ามชมผ่านทางเฟซบุ๊กไลฟ์นะเจ้า ของเทศบาลตำบลบวกค้าง ได้ฟังกั๋นว่าทางเทศบาลตำบลบวกค้างของเฮานั้น มีกิจกรรมอะหยังพ่องนะเจ้า เจ้า สำหรับในช่วงนี้นะเจ้า ก็ยังเป๋นช่วงของเทศกาลหรือว่าวันตี้เปิ้นทำบุญกฐินนะเจ้า ซึ่งบุญกฐินนั้น 1 ปี๋ก็จะมีหนึ่งครั้งนะเจ้า สำหรับวัดในตำบลบวกค้างของเฮานะเจ้า ซึ่งตอนนี้ก็ได้จัดในส่วนของก๋านทำบุญกฐินเนี่ยหลายวัดแล้วนะเจ้า ซึ่งกำหนดก๋านต่อไปนั้นนะเจ้า 3 พฤศจิกายนนี้นะเจ้า ก็จะเป๋นก๋านทำบุญกฐินของวัดร่องกองข้าวนะเจ้า แล้วก็ส่วนในวันตี้ 5 พฤศจิกายนนะเจ้า ก็จะเป๋นวัดร้อยพร้อมนะเจ้า ซึ่งทางวัดร้อยพร้อมนั้นนะเจ้า เปิ้นก็จะจัดขึ้นในวันตี้ 5 พฤศจิกายน แล้วก็ในส่วนของวันตี้ 6 พฤศจิกายนนะเจ้า ก็จะมีก๋านจัดทำบุญกฐินอยู่สามวัดตวยกั๋น วัดแรกจะเป๋นวัดป่าตาลนะเจ้า แล้วก็แหมวัดนึ่งจะเป๋นวัดบ้านโป่ง ส่วนวัดยาปายนั้นนะเจ้า จะเป๋นจุลกฐินนะเจ้า ซึ่งถ้าสมมุติว่าป้อแม่ปี้น้องตำบลบวกค้างนะเจ้า ท่านใดตี้สะดวกไปร่วมทำบุญนะเจ้า สำหรับก๋านทำบุญทอดกฐินนั้นก็จะส่งอานิสงส์นะเจ้า หื้อสำหรับเฮาตึงจาตินี้แล้วก็จาติหน้านะเจ้า เพราะฉะนั้นอยู่ใก้ตี้ไหนก็สามารถตี้จะไปร่วมทำบุญได้นะเจ้า เจ้า สำหรับข่าวต่อไปนั้นนะเจ้า ก็เป๋นข่าวเกี่ยวกับ กำหนดการนะเจ้า การออกจัดเก็บค่าธรรมเนียมขยะของตำบลบวกค้างนะเจ้า ซึ่งในตำบลบวกค้างของเฮานั้นนะเจ้า เฮาจะมีการออกจัดเก็บเชิงรุกนะเจ้า สำหรับป้อแม่ปี้น้องตำบลบวกค้าง โดยกำหนดการของเฮานะเจ้า เริ่มตั้งแต่วันตี้ 1 พฤศจิกายน จนถึงวันตี้ 9 พฤศจิกายนนี้นะเจ้า ในส่วนของวันตี้ 1 พฤศจิกายนวันนี้ เฮาก็ออกไปเก็บตี้หมู่ 1 หมู่ 2 ส่วนในวันตี้ 2 นะเจ้า เฮาจะไปเก็บตี้หมู่ 3 แล้วก็หมู่ 4 แล้วก็วันตี้ 3 จะไปเก็บตี้หมู่ 6 แล้วก็หมู่ 7 ส่วนวันตี้ 4 นะเจ้า เฮาจะไปเก็บตี้หมู่ 5 แล้วก็หมู่ตี้ 11 นะเจ้า ส่วนวันตี้ 7 นะเจ้า จะไปเก็บตี้หมู่ 8 แล้วก็หมู่ 9 แล้วก็วันตี้ 8 นะเจ้า จะไปเก็บตี้หมู่ 10 แล้วก็หมู่ 12 แล้วก็วันสุดท้ายนะเจ้า จะไปเก็บตี้หมู่ 13 บ้านหนองเหนี่ยงนะเจ้า ซึ่งป้อแม่ปี้น้องท่านใดนะเจ้า ตี้อาจจะอยู่ตี้บ้านนะเจ้า เจ้าหน้าที่ของเฮาจะออกไปฮับบริการนะเจ้า ในส่วนของการชำระค่าธรรมเนียมขยะครัวเรือนละ 20 บาทนะเจ้า ป้อแม่ปี้น้องสามารถชำระผ่าน สามารถชำระเป๋นรายเดือนนะเจ้า รายปี๋ หรือว่าจะเป๋นเกิ่งปี๋ก็ได้นะเจ้า อย่างใดก็ลองติดต่อเจ้าหน้าที่ดู ตี้เปิ้นออกไปเก็บนะเจ้า หรือว่าหากสมมุติว่าป้อแม่ปี้น้องท่านใดนะเจ้า บ่สะดวกต๋ามวันเวลาตี้เฮาได้แจ้งไว้ ท่านสามารถนะเจ้า ตี้จะบริการชำระค่าธรรมเนียมออนไลน์ของขยะได้นะเจ้า เพียงขั้นตอนง่ายๆ นะเจ้า ป้อแม่ปี้น้องทุกท่านนะเจ้า ขั้นตอนแรกก็เข้าไปสแกน QR Code นะเจ้า ณ บริเวณ Facebook ของเทศบาลตำบลบวกค้าง หลังจากนั้นนะเจ้า ท่านก็เข้าไปสู่เมนูนะเจ้า ซึ่งเมนูนะเจ้า ท่านก็สามารถเข้าไปกดได้ตี้ปุ่มของกองสาธารณสุขนะเจ้า หลังจากนั้นท่านก็ติดต่อนะเจ้า ตี้เจ้าหน้าที่ของทางกองสาธารณสุข เพื่อตี้จะสอบถามนะเจ้าว่าค่าธรรมเนียมของท่านน่ะ ค้างจ่ายตะใด หากจะต้องก๋านจ่าย 3 เดือน 4 เดือน หรือว่าเป๋นปี๋เนี่ย จะต้องชำระกี่บาทนะเจ้า ก็สามารถถามได้ หลังจากนั้นนะเจ้า เจ้าหน้าที่ของเฮาเนี่ย เปิ้นก็จะบอกหมายเลขบัญชี แล้วก็ท่านสามารถตี้จะชำระเงินผ่านทางระบบออนไลน์นะเจ้า มายังในส่วนของเทศบาลตำบลบวกค้างเลย ทั้งนี้นะเจ้า ก็เป๋นก๋านยกระดับก๋านหื้อบริการป้อแม่ปี้น้องประชาชน ต๋ามรูปแบบของบวกค้าง Smartcity นะเจ้า หรือว่า TaiYong Smartcity ตี้เฮาจะพยายามนำเอาเทคโนโลยีต่างๆ นะเจ้า เข้ามาปรับใจ๊กับก๋านหื้อบริการป้อแม่ปี้น้องนะเจ้า เจ้า สำหรับข่าวต่อไปนั้นนะเจ้า ก็เป๋นข่าวเกี่ยวกับในส่วนของก๋านฮับนะเจ้า ฮับลงทะเบียนของผู้สูงอายุนะเจ้า ตำบลบวกค้าง ผู้สูงอายุท่านใดนะเจ้า ตี้ฮู้สิทธิ์โตเก่าเนาะ เพื่อเป๋นก๋านบ่หื้อท่านเนี่ยได้เสียสิทธิ์นะเจ้า ในก๋านฮับเบี้ยยังชีพ เฮาจะมีก๋านฮับเบี้ยยังชีพนะเจ้า ก๋านลงทะเบียนนั้นอยู่สองช่วงเวลาตวยกั๋นนะเจ้า ทั้งนี้นะเจ้า ป้อแม่ปี้น้องจะต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้นะเจ้า ข้อตี้ 1 ท่านจะต้องอายุครบ 60 ปี๋บริบูรณ์ ในปี๋งบประมาณ 2567 หรือว่าเกิดก่อนวันตี้ 2 กันยายน ปี๋ 2507 แล้วก็จะต้องมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตของตำบลบวกค้าง หรือว่าท่านใดตี้ย้ายมาใหม่นะเจ้า ท่านก็จะต้องย้ายมาก่อนสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้นะเจ้า แล้วก็ข้อตี้ 3 เจ้า ท่านจะต้องเป๋นบุคคลตี้บ่ได้ฮับสวัสดิการ หรือว่าสิทธิประโยชน์ใดๆ ของทางรัฐนะเจ้า หน่วยงานรัฐ หรือว่าจะเป๋นรัฐวิสาหกิจ หรือว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะเจ้า ณ วันตี้ท่านมีสิทธิ์ได้ฮับเงินเบี้ยยังชีพ ซึ่งเฮาจะมีก๋านฮับลงทะเบียนนะเจ้า อยู่สองช่วงเวลาตวยกั๋น ช่วงแรกเจ้า จะฮับตั้งแต่เดือนตุลาคม จ๋นเถิงเดือนพฤศจิกายน 2565 นะเจ้า แล้วก็แหมช่วงนึ่งจะฮับเดือนมกราคม จ๋นเถิงเดือนกันยายน 2566 ทั้งนี้นะเจ้า ป้อแม่ปี้น้องตี้มีคุณสมบัติดังตี้เฮาได้อู้ไปนะเจ้า ท่านก็หื้อเตรียมเอกสารหลักฐานดังต่อไปนี้นะเจ้า อันดับแรกนี่ก็คือบัตรประจ๋ำตั๋วประชาชน ท่านจะต้องเตรียมบัตรประจ๋ำตั๋วประชาชนตี้ปรากฏเลข 13 หลักของเฮานะเจ้า มายื่นต่อเจ้าหน้าที่ ข้อตี้ 2 เจ้า นั่นก็คือทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้าน ซึ่งเป๋นตี้อยู่ปัจจุบันของท่านนะเจ้า ส่วนข้อตี้ 3 นั่นก็คือสมุดเงินฝากธนาคารนะเจ้า ประเภทออมทรัพย์ ในนามของผู้ตี้มีสิทธิ์ หรือว่าผู้ตี้มีก๋านรับมอบอำนาจจากผู้ตี้มีสิทธิ์นะเจ้า ซึ่งทั้งนี้นะเจ้า ป้อแม่ปี้น้องท่านใดตี้บ่สามารถเดินทางมายื่นในส่วนของก๋านขอฮับเบี้ยยังชีพในปี๋งบประมาณ 2567 ได้นะเจ้า ท่านสามารถตี้จะนำนะเจ้า ในส่วนของก๋านมอบเอกสารหลักฐานเนาะ ในก๋านตี้จะหื้อคนอื่นมาทำแทนเนี่ย สามารถทำได้นะเจ้า เพียงแต่ท่านจะต้องเตรียมเอกสารต่างๆ ดังตี้เฮาได้อู้เอิ้นไว้นะเจ้า ทั้งนี้นะเจ้า ท่านสามารถตี้จะติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตี้งานสวัสดิการสังคม และก็พัฒนาชุมชน ในวันเวลาราชการ ตั้งแต่เวลา 8 โมงเกิ่งนะเจ้า จ๋นเถิงเวลา 4 โมงเกิ่ง ท่านสามารถโทรศัพท์เข้ามาสอบถามได้นะเจ้า ตี้หมายเลขโทรศัพท์ 053 446 548 นะเจ้า 053 446 548 ในวันและก็เวลาราชการนะเจ้า เจ้า สำหรับข่าวต่อไปนั้นนะเจ้า ทางจังหวัดเจียงใหม่นะเจ้า โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเจียงใหม่ ท่านได้มีแนวนโยบายนะเจ้า ตี้ต้องก๋านหื้อตำบลบวกค้าง รวมไปถึงทุกตำบลนะเจ้า แล้วก็อำเภอทุกอำเภอของจังหวัดเจียงใหม่นะเจ้า เป๋นอำเภอตี้มีถนนสวย เมืองสะอาด ดอกไม้งาม ต๋ามนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดเจียงใหม่นะเจ้า ซึ่งทั้งนี้นะเจ้า ทางเทศบาลตำบลบวกค้าง ก็ขอเจิญจวนป้อแม่ปี้น้องทุกท่านนะเจ้า หื้อเข้าร่วมโครงการถนนสวย เมืองสะอาด ดอกไม้งาม ต๋ามนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดเจียงใหม่ โดยขอความร่วมมือหื้อท่านได้ดำเนินการดังต่อไปนี้นะเจ้า ข้อตี้ 1 หื้อมีก๋านคัดแยกขยะก่อนตี้จะทิ้ง แล้วก็นำขยะใส่ถุง มัดปากถุงหื้อเรียบร้อยนะเจ้า ก่อนตี้ท่านจะนำมาทิ้งตี้บริเวณหน้าบ้านของท่าน หรือว่าจุดตี้ท่านทิ้งขยะนะเจ้า ข้อตี้ 2 ก๋านทำความสะอาดนะเจ้า ภายในบ้านเรือน แล้วก็จัดก๋านบริเวณหน้าบ้านของท่านหื้อเป๋นระเบียบเรียบร้อย ข้อตี้ 3 บ่ควรตี้จะมีก๋านป่อยน้ำเน่าเสียนะเจ้า หรือว่าน้ำตี้เป๋นของเสีย ไหลลงทางสาธารณะ เว้นแต่นะเจ้า ท่านได้มีก๋านติดตั้งถังบำบัดน้ำเสียแล้ว ข้อตี้ 4 หากเฮานะเจ้า หรือว่าท่านปะคนตี้ขว้างขยะตี้บ่เป๋นตี้ หรือว่ามีก๋านลักลอบทิ้งขยะบริเวณตี้สาธารณะนะเจ้า ถนนหนตางต่างๆ ท่านสามารถโทรเข้ามาแจ้งตี้เทศบาลตำบลบวกค้างได้ ตี้หมายเลขโทรศัพท์นะเจ้า 053 446 548 053 446 548 นะเจ้า และส่วนข้อสุดท้ายนั้น ท่านสามารถตี้จะตกแต่งหน้าบ้านของท่านหื้อน่ามองนะเจ้า โดยก๋านปลูกต้นไม้ ดอกไม้หื้อมีความสวยงาม ซึ่งทั้งนี้นะเจ้า นอกจากเฮาจะทำต๋ามนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเจียงใหม่แล้ว ยังเป๋นก๋านทำหื้อบ้านของเฮานะเจ้า น่ามองแหม แล้วก็เวลาคนตี้สัญจรผ่านไปผ่านมานะเจ้า หรือว่าคนตี้จะมาแอ่วบ้านเฮานะเจ้า เปิ้นจะได้หันว่าบ้านของเฮานั้นมีความสะอาด ถูกสุขลักษณะนะเจ้า แล้วก็ยังน่าเข้าน่ามองตวยนะเจ้า ทั้งนี้ก็เพื่อหื้อตำบลบวกค้างของเฮานั้นนะเจ้า มีความสะอาดอย่างยั่งยืน เทศบาลตำบลบวกค้างเฮาจะมีก๋านประชาสัมพันธ์นะเจ้า เกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆ เกี่ยวกับก๋านทำความสะอาดของตำบลบวกค้างของเฮานะเจ้า หื้อเป๋นประจ๋ำ เพื่อตี้จะหื้อตำบลบวกค้างของเฮานั้นมีความสะอาดอย่างยั่งยืนนะเจ้า เจ้า สำหรับข่าวต่อไปนั้นนะเจ้า ก็เป๋นกิจกรรมตี้ทางเทศบาลตำบลบวกค้างเฮาได้ทำในช่วงตี้ผ่านมา เมื่อวันตี้ 31 ตุลาคม 2565 นะเจ้า เทศบาลตำบลบวกค้าง โดยก๋านนำของท่านนายกสมศิษย์ คำยอน นายกเทศมนตรีตำบลบวกค้างนะเจ้า เฮาได้มีก๋านมอบถังขยะก้นโล่งนะเจ้า หรือว่าถังขยะรักโลก ซึ่งต๋ามโครงการส่งเสริมก๋านจัดก๋านขยะอินทรีย์ โดยถังขยะรักโลก แก่ประชาชนตำบลบวกค้าง ซึ่งในครั้งนี้นะเจ้า เฮาได้มีก๋านคัดเลือกบ้านร่องกองข้าวหมู่ตี้ 9 นะเจ้า เป๋นหมู่บ้านนำร่องในก๋านตี้จะทำก๋านแยกขยะก่อนทิ้งนะเจ้า ซึ่งขยะตี้เฮาหื้อไปนั้นก็เป๋นถังขยะก้นโล่งนะเจ้า ก็จะเป๋นถังขยะตี้เฮาใจ๊ก๋ำจัดขยะเปียกนะเจ้า ซึ่งขยะเปียกนั้นก็จะมีขยะประเภทเป๋นเศษอาหารนะเจ้า เศษผักเศษไม้ต่างๆ นะเจ้า ตี้ท่านกิ๋นแล้วละมันเหลือเนี่ย ท่านสามารถตี้จะนำมาขว้างในถังขยะใบนี้ได้ พอถ้าขยะเต็มแล้วนะเจ้า ขยะเหล่านี้ก็จะก๋ายเป๋นปุ๋ยอินทรีย์ ท่านก็สามารถตี้จะนำไปปลูกต้นมงต้นไม้ได้นะเจ้า หรือว่าอาจจะมีการย้ายถังเนี่ยไปจุดบริเวณอื่นได้นะเจ้า ซึ่งโครงการนี้นะเจ้า เป๋นโครงการตี้ทางคณะกรรมการ อทล. ของตำบลบวกค้าง เปิ้นได้มีการคัดเลือกนะเจ้า เสนอโครงการของงบประมาณจากกองทุนนะเจ้า หลักประกันสุขภาพ เทศบาลตำบลบวกค้าง ซึ่งทั้งนี้นะเจ้า ทางเทศบาลตำบลบวกค้างของเฮานั้น จะมีการขยายผลนะเจ้า หื้อครบทั้ง 13 หมู่บ้านในปี๋หน้านี้นะเจ้า หลังจากนั้นเจ้า ท่านนายกเทศมนตรีตำบลบวกค้าง ก็ได้ร่วมกับผู้เข้าร่วมกิจกรรม ได้มีการฝังขยะรักโลกนะเจ้า ซึ่งการดำเนินการในห่วงต่อไปนั้น เทศบาลตำบลบวกค้าง เฮาจะมีการรณรงค์หื้อป้อแม่ปี้น้องเนี่ย ได้มีการคัดแยกขยะอย่างจริงจัง เพื่อตี้จะหื้อโครงการของเฮานั้นประสบความสำเร็จ แล้วก็เกิดผลนะเจ้า แก่ป้อแม่ปี้น้อง แล้วก็ชุมชน ทำหื้อตำบลบวกค้างเป๋นตำบลตี้มีความสะอาดอย่างยั่งยืนนะเจ้า ซึ่งตอนนี้นะเจ้า ในปี๋แรกนี้ ในหมู่บ้านแรกตี้เฮาเลือกนั้นนะเจ้า ก็เป๋นหมู่บ้านหมู่ตี้ 9 บ้านร่องกองเข้า ซึ่งในปี๋หน้านั้นเฮาจะมีการขยายนะเจ้า ไปยังแหม 12 หมู่บ้าน หื้อครบตึง 13 หมู่บ้าน เพื่อตี้จะหื้อตำบลบวกค้างของเฮานะเจ้า เป๋นตำบลนึ่งตี้นำร่องในเรื่องของความสะอาดนะเจ้า เจ้า สำหรับข่าวต่อไปนั้นนะเจ้า ก็เป๋นข่าวเกี่ยวกับการประชุมนะเจ้า ซึ่งในวันนี้นะเจ้า ทางท่านนายกเทศมนตรีตำบลบวกค้าง ท่านสมศิษย์ คำยอนนะเจ้า ก็ได้มีการเข้าประชุมหัวหน้าส่วนราชการ แล้วก็การประชุมคณะกรรมการบริหารแบบบูรณาการ ของอำเภอสันกำแปงนะเจ้า ครั้งที่ 13 ประจ๋ำปี๋ 2565 ซึ่งมีท่านนายอำเภอนะเจ้า ท่านภิญโญ พัวศรีพันธ์ ท่านนายอำเภอสันกำแปง ก็ได้เป๋นประธานในการประชุมในครั้งนี้นะเจ้า ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองต้นเปา ทั้งนี้ก็มีหัวหน้าส่วนราชการนะเจ้า มีผู้นำท้องถิ่นในอำเภอสันกำแปงก็ได้มีการเข้าร่วมเป๋นจ๋ำนวนนักนะเจ้า ทั้งนี้เปิ้นก็ได้มีการชี้แจงถึงแนวนโยบายการปฏิบัติงานนะเจ้า ซึ่งก็ได้ฮับมาจากกรม แล้วก็ได้มีการนำมากระจายงานหื้อสำหรับผู้นำท้องถิ่น แล้วก็หัวหน้าส่วนต่างๆ นะเจ้า ได้มีการนำไปประชาสัมพันธ์ หรือว่านำไปปรับใจ๊กับท้องถิ่นตั๋วเก่านะเจ้า เจ้า ในส่วนของข่าวสุดท้ายนั้นนะเจ้า ก็เป๋นข่าวเกี่ยวกับการท่องเที่ยวของตำบลบวกค้างนะเจ้า ซึ่งตำบลบวกค้างของเฮานั้นนะเจ้า ตอนนี้เฮาได้ร่วมกับทางสนามบินเล็กนะเจ้า หรือว่าสนามบินเชียงใหม่แอร์สปอร์ต ซึ่งเป๋นสนามบินตี้อยู่ในตำบลบวกค้างของเฮานะเจ้า ตั้งอยู่ตี้บ้านบวกค้าง ซึ่งเปิ้นได้มีการจัดกิจกรรมการจัดงานส่งเสริมการท่องเที่ยวท่าอากาศยานนะเจ้า ซึ่งก็จะเป๋นหนึ่งเดียวในจังหวัดเจียงใหม่นะเจ้า ซึ่งก็จะเป๋นการท่องเที่ยวตี้ได้มีร่วมกับทางสนามบินเล็กนะเจ้า กำหนดการของเฮานะเจ้า ใจ๊จื้อว่า Folk and Flower Festival นะเจ้า หรือว่าเทศกาล วิถีพื้นบ้านและเทศกาลดอกไม้ แอท บวกค้างสันกำแพง 2022 นะเจ้า ซึ่งกำหนดการของเฮานั้นจะเริ่มในวันที่ 19 พฤศจิกายน จนถึง 14 กุมภาพันธ์ 2566 นะเจ้า โดยในวันที่ 19 พฤศจิกายนนั้น เปิ้นก็จะมีในส่วนของพิธีเปิดนะเจ้า Folk and Flower Festival นะเจ้า ซึ่งในครั้งนี้เปิ้นก็จะมีการแถลงข่าว โดยมีสื่อมวลชนนะเจ้า จากทางภาคเหนือก็จะมาร่วมแถลงข่าว และก็ยังมีมหกรรมการแข่งขันเครื่องบินบังคับวิทยุนะเจ้า หรือว่า RC ครั้งที่ 3 ประจ๋ำปี๋ 2565 นอกจากนี้นะเจ้า ยังมีการประกวดนะเจ้า ฮ้องเพลงนะเจ้า ซึ่งก็จะเป๋นเพลงประเภทใดนั้น เดี๋ยวทางคณะกรรมการนะเจ้า เปิ้นก็จะมีการชี้แจงแหมกำนึ่งนะเจ้า ซึ่งในวันนี้นะเจ้า เทศบาลตำบลบวกค้างของเฮาก็มีท่านนคร ใจจา พร้อมกับเจ้าหน้าที่เฮาก็ไปร่วมฟังนะเจ้า ในส่วนของแนวคิด แล้วก็นโยบาย แล้วก็รวมไปถึงกำหนดการการจัดงานนะเจ้า การฮ้องเพลงนั้นนะเจ้า เปิ้นจะมีการเปิดฮับสมัครหมู่บ้านละสี่คนตวยกั๋นนะเจ้า ซึ่งก็จะเป๋นประชาชนอยู่ในตำบลบวกค้าง ท่านใดตี้มีความสนใจ๋ ท่านสามารถไปสมัครได้นะเจ้า ตี้บ้านป้อหลวงบ้านเลย รวมไปถึงนะเจ้า กับวงดนตรีปื้นเมืองนะเจ้า ซึ่งเปิ้นบ่ได้จ๋ำกัดเนาะว่าหมู่บ้านละกี่ทีม หมู่บ้านใดตี้รวมตั๋วกั๋นได้ ท่านสามารถตี้จะไปสมัครได้นะเจ้า ซึ่งในครั้งนี้เปิ้นก็จะมีถ้วยรางวัล แล้วก็มีรางวัลมอบหื้อตวย นอกจากนี้นะเจ้า เปิ้นยังมีงานโคบานยอง มีการจัดแสดงสินค้า แล้วก็นำสินค้าผลิตภัณฑ์ของตำบลบวกค้างนะเจ้า นำไปจัดจำหน่าย โดยมีเปิ้นฮ้องว่าจาวบ้านนะเจ้า ป้อแม่ปี้น้องตำบลบวกค้างก็จะได้ร่วมออกบูธขายสินค้านะเจ้า แล้วก็ยังมีในส่วนของบอลลูนดึงเชือกนะเจ้า ซึ่งก็ตอนนี้เปิ้นก่ำลังทำโปรแกรมในส่วนของแพ็กเกจนะเจ้า บอลลูนว่าการขึ้นบอลลูนหนึ่งรอบนั้นจะมีค่าใช้จ่ายจะใดพ่องนะเจ้า รวมไปถึงมีกิจกรรมบอลลูนแอนด์ดินเนอร์นะเจ้า มีการกิ๋นข้าวข้างรันเวย์นะเจ้า ซึ่งก็จะเป๋นสิ่งตี้หาชมได้ยาก เมนูอาหารนะเจ้า ก็จะเป๋นก๋านกิ๋นหมูกระทะ แล้วก็ก๋านกิ๋นอาหารอย่างหรูนะเจ้า ซึ่งก็จะมีโปรแกรมหื้อ ซึ่งเดี๋ยวเฮาจะมาอู้เอิ้นประชาสัมพันธ์แหมกำนึ่งนะเจ้า นอกจากนี้นะเจ้า ภายในงานนั้นเปิ้นจะมีสวนดอกไม้ ซึ่งสวนดอกไม้นะเจ้า หากสมมุติว่าท่านใดตี้มีโอกาสได้ขึ้นบอลลูน ท่านสามารถมองเห็นนะเจ้า สวนดอกไม้ของเปิ้นเนี่ย ก็จะเป๋นรูปของเครื่องบินนะเจ้า ซึ่งก็จะมีดอกไม้นานาชนิดตี้มาปลูกตี้พื้นที่จ๋ำนวน 14 ไฮ่ตวยกั๋นนะเจ้า สำหรับก้าเข้าชมนั้นนะเจ้า เปิ้นก็จะมีก้าเข้าชมอยู่ 50 บาท ทั้งนี้ก็จะเป๋นก้าบำรุงนะเจ้า ก๋านฮดน้ำดอกไม้ ก๋านใส่ปุ๋ย ก๋านดูแลดอกไม้นะเจ้า ซึ่งป้อแม่ปี้น้องสามารถตี้จะซื้อบัตร แล้วก็เข้าไปถ่ายรูปนะเจ้า แล้วก็ยังมีในส่วนของมุมเรือดอกไม้นะเจ้า ท่านสามารถแต่งกายด้วยชุดปื้นเมือง หรือว่าชุดราตรี หรือว่าชุดอะหยังก็ได้นะเจ้า ตี้สวยงาม แล้วก็เป๋นบันทึกภาพพร้อมกับครอบครัวของท่านได้นะเจ้า นอกจากนี้นะเจ้า เปิ้นยังมี ในส่วนของรายการนะเจ้า เชียงใหม่แอร์โชว์นะเจ้า ครั้งตี้ 3 ซึ่งก็จะมีในส่วนของก๋านบินนะเจ้า ของเครื่องบินเล็กโชว์ตวย ซึ่งกำหนดก๋านต่างๆ นั้นนะเจ้า เปิ้นก็จะมีกำหนดก๋านมากมายตวยกั๋น แล้วก็ยังมีเคาท์ดาวน์ 2023 เป๋นก๋านประกวดรถหรู รถเบนซ์ รถบีเอ็มนะเจ้า ใผตี้อยากจะหันรถราคาแปงๆ ก็สามารถไปชมในงานนี้ได้นะเจ้า เจ้า นี่ก็คือในส่วนของข่าวต่างๆ นะเจ้า เกี่ยวกับงานส่งเสริมก๋านท่องเที่ยว ซึ่งเทศบาลตำบลบวกค้างของเฮานั้นนะเจ้า เฮาก็ได้มีส่วนร่วมเนาะ ในก๋านไปเข้าไปจ้วยในเรื่องของก๋านประชาสัมพันธ์ ก๋านอำนวยความสะดวกในด้านต่างๆ นะเจ้า ซึ่งตึงหมดนี้นะเจ้า ก็ถือว่าเป๋นข่าวประชาสัมพันธ์นะเจ้า ตี้นำมาอู้เอิ้นสำหรับป้อแม่ปี้น้องทุกท่านได้ฟังกั๋นในวันนี้นะเจ้า สุดท้ายในวันนี้นะเจ้า ก็จะขอฝากป้อแม่ปี้น้องนะเจ้า ในก๋านเดินทางไปไหนมาไหนเนาะ ช่วงนี้ในส่วนของถนนตี้บ้านบวกค้างนะเจ้า เปิ้นยังอยู่ในระหว่างก๋านก่อสร้าง ป้อแม่ปี้น้องท่านใดตี้จะเดินทางไปนะเจ้า บริเวณถนนสายบวกค้างบ้านป่าไผ่นะเจ้า หากสมมุติว่าเว้นได้ก็ขอหื้อเว้นนะเจ้า เพราะว่าต๋อนนี้เครื่องจักรเปิ้นก่ำลังทำงานอยู่นะเจ้า แล้วก็ยังบ่เสร็จเตอนะเจ้า เพราะฉะนั้นก๋านเดินทางเนี่ยอาจจะเป๋นเรื่องตี้ยากลำบากสำหรับคนตี้สัญจรผ่านไปมานะเจ้า เจ้า สำหรับในวันนี้นะเจ้า ก็หมดเวลาลงแล้ว ปิ๊กมาปะกับรายการบวกค้างนิวส์นะเจ้า ทุกวันอังคารเวลา 5 โมงเป๋นต้นไปนะเจ้า กับข้าเจ้าวรภา พิญโญจิต นักประชาสัมพันธ์จากเทศบาลตำบลบวกค้าง แล้วก็ในวันศุกร์นะเจ้า ปะกับรายการนายกสมศิษย์พบประชาชน ในเวลาเหมือนเดิมนะเจ้า วันนี้คงจะต้องขอลาป้อแม่ปี้น้องไปก่อน โจคดีมีความสุข จะไปขอปิดป้อแม่ปี้น้องทุกคนนะเจ้า สวัสดีเจ้า